สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูรถเด็กเล่นนะครับ รถไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ Ferrari นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปประกอบนะครับผม
เฟอร์รารี่ นี่
เดี๋ยวไปประกอบกันเลยนะครับ
ขับรถ
นี่
เอาขับรถเดี๋ยวไปขับรถจะเอาต้องขับรถเหรอ
นี่ มีล้อ นี่ล้ออย่างนี้นะล้อ ล้อ นี่สปอยเลอร์
อยากทำเค้ก
นี่มีเบาะด้วย
เราอยากนั่งนี้
นี่เป็นพวงมาลัยกับที่ชาร์จ มาประกอบกัน มาเดี๋ยวคุณพ่อก่อน
แล้วก็เอาที่อันนี้ นั่ง
ใช่แล้ว
หนูอยากพบนั่งตรงนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวมันหักผม
นี่นะครับขั้นตอนแรกก็คือเดี๋ยวเราจะเสียบขั้วแบตมันเข้าไปก่อนนะครับ เขาจะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับขั้วลบเขาจะเสียบมาแล้วนะครับเราเสียบแต่ขั้วบวกอย่างเดียวนะครับ
ขั้วไหนนะ ขั้วบวกนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งสปอยเลอร์นะครับเราร้อยสายตัวนี้เข้ามาก่อนนะฮะแล้วเราก็เสียบปลั๊กที่รอไว้นะครับผม แล้วก็ตัวสปอยเลอร์เราก็กดลงไปได้เลยนะครับมันจะมีน็อตยึดอยู่2ตัว พอเราใส่สปอยเลอร์เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวเบาะได้เลยนะครับตัวเบาะก็จะมีน็อตยึดตรงตัวเบาะ4ตัวนะฮะ ตอนนี้เราวางลงไปแล้วก็ขันน็อตลงไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับขันน็อตเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมา test ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ
เอาหยิบในกระเป๋าสิ
ก็ลอง test แล้วใช้ได้นะครับก็คือเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็เหลือแค่ใส่ล้อนะฮะ
ของชาย อันนี้ก็ชอบด้วย
ล้อเราก็ใส่ลงไปแล้วก็มันจะมีน็อตมาให้นะฮะเราขันให้แน่นเลยนะครับผม
อันนี้ถูก เพราะว่าล้อหลังไม่ถูกแน่เลย
แล้วก็เอาล้ออีกคัน
ก็นี่นะครับแค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
มา
ก็เดี๋ยวลองเทสกันดูนะครับว่ามันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแต่นะครับ
เดี๋ยวก็ ขอแกหน่อย
Miss Polly had a dolly who was sick, sick, sick. So she called
ฟัง ฟังแล้วเป็นเพลงลูก
ก็นี้เดี๋ยวเราทำการลองต่อบลูทูธนะฮะตัวนี้ต่อบลูทูธเปิดเพลงได้ด้วย
Bluetooth connected.
เดี๋ยว
ชนแล้วไปข้างหน้า เหลียวด้วย <laughs>
นี่นะครับรุ่นนี้มันก็จะมีรีโมทบังคับด้วยนะครับถ้าอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมรุ่นนี้นะครับไปกดซื้อกันได้เลยนะครับ